สรุปผลการแข่งขันฟุตซอลหญิงรายการแซดฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ 2025 ที่เทอร์มินอลฮอลล์ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 จังหวัดนครราชสีมา ทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยทีมอันดับที่ 5 ของโลก ลงสนามพบกับทีมชาติอุซเบกิสถาน ทีมอันดับที่ 18 ของโลก ผลการแข่งขันเป็นทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติอุซเบกิสถาน 3 ประตูต่อ 0 โดยทีมชาติไทยได้ประตูจากศศิกานต์ ทองดีนาทีที่ 11 ดาริกา เพียไพฑูรย์นาทีที่ 27 เจนจิรา บุปผานาทีที่ 37 จบเกมการแข่งขันทีมชาติไทยเอาชนะอุซเบกิสถาน 3 ประตูต่อ 0 สำหรับโปรแกรมนัดถัดไปของทีมชาติไทย จะลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่น ในวันที่ 6 เมษายน 2568 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาที ถ่ายทอดสดทางเฟซบุ๊ก ยูทูบ ช้างศึกฟุตซอลไทยแลนด์ และช่องทีสปอร์ต 7